มาดูแกลเลอรี่ต่อไปเลยนะครับ ยังอยู่ในซิคาด้า มาร์เก็ตอยู่นะครับ เป็นการวาดภาพวิวทิวทัศน์ด้วยสีอะคริลิคครับ ที่ศิลปินท่านนี้มีสมาธิมาก แกนั่งเพ่งนั่งวาดทีละนิดทีละนิด แล้วภาพของแกเนี่ยเหมือนมากๆครับ เดี๋ยวลองมาดูเลยครับ ตอนผมมาถึงเนี่ยแกวาดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตัวตัวผลงานของแกเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพไซส์เล็กๆก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบขนาดไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของแกก็จะเน้นเป็นวิวทิวทัศน์ครับ อาจจะเป็นภูเขาทะเลท้องฟ้า ป่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่โดยรวมที่ผมดูเนี่ยเหมือนมากครับ เหมือนจริงๆ อันนี้แกก็ไล่ผสมสีของแกครับ ตามที่ต้องการ แล้วก็ค่อยลงมือทำ ใจเย็นมากครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีท้องฟ้า ภูเขา ทะเล แล้วก็หาดทราย เนี่ยครับ ตอนป้ายสีลงไปแรกๆเนี่ยดูเลอะๆเทอะๆ แต่สุดท้ายพอพอเกลี่ยให้ได้ที่เนี่ย เออ ดูสวยแฮะ แล้วก็ดูเหมือนมากๆด้วยครับ กลับมาดูกันต่อนะครับ พี่ท่านนี้ก็ยังบรรจงวาดของแกไปเรื่อยๆ นะครับ ผลงานดี ต้องใช้เวลาครับ พี่เขาจะพิถีพิถันกับผลงานมากๆ ผมถือว่าถ้าใครได้ ภาพที่แกวาดไปเนี่ย คุณภาพครับ เนี่ยเนี่ยผมตัดกลับมาอีกทีนึงเนี่ยตอนนี้ภาพแกเริ่มเสร็จแล้วเห็นไหมครับแกมีเรือแล้ว แกมี เกลียวคลื่นแล้วเหมือนมากครับ ผมว่าแกสุดยอดจริงครับ